สวัสดีครับ วันนี้เรามาทบทวนนะครับเรื่องการหาร ซึ่งการหารนั้น เราได้เรียนแล้วตอนอยู่ป.3 นะครับการหารมีทั้งการหารแบบลงตัว กับการหารแบบไม่ลงตัว การหาร มีอยู่3ขั้นตอนที่คุณครูเคยสอนก็คือถาม ลบ แล้วก็ชัก ถ้าใครจำได้ เพราะฉะนั้นการหารวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องการหารแบบลงตัว การหารแบบลงตัวก็คือ มีเศษเหลือไหมครับ ไม่เหลือเศษเศษเป็นศูนย์ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่อง การหาร แบบลงตัว ก็คือหารแล้วไม่เหลือเศษนั่นเองนะมาดูเลยแล้วกัน ข้อหนึ่ง นะครับ944หารด้วย4นะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรามา ลองดูนะครับคุณที แสดงวิธีทำให้ วันนี้เราจะมา ทบทวนการหาร หารอะไรครับหารยาวนี่คือเครื่องหมายหารยาว นะนี่คือเครื่องหมายหารยาว944คือตัวตั้งเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวตั้งไว้ด้านในเครื่องหมายหารยาว หารด้วยอะไร หารด้วย4นะ4ไว้ข้างหน้า นะ ตัวตั้ง เอาไว้ข้างในตัวหารเอาไว้ข้างหน้า ทีนี้มาทบทวนเรื่องการหาร การหารมีอยู่3ขั้นตอนก็คือถาม ลบ แล้วก็ชัก ขั้นตอนแรกถามก่อน ถามว่า4คูณอะไรได้9เราก็ท่องสูตรคูณแม่4 4 1 4 4 2 8 4 3 12มีไหม4คูณอะไรได้9มีไหมครับไม่มี เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีแบบนี้เราเอาตัวที่ใกล้เคียง คูณแล้วใกล้เคียงแต่ห้ามเกินนะเพราะในที่นี้ก็คือห้ามเกินตัวนี้ก็คือห้ามเกิน9เพราะฉะนั้นมันจะมีอยู่2ตัวคือ4 2 8กับ4 3 12ถามว่า4 3มัน4คูณ3ได้12มันเกิน9ไหม เกินครับเอาไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเอาได้แค่4คูณ2เป็น8เพราะฉะนั้นสูตรคูณแม่4ก็4 2เป็นเท่าไหร่ครับ8ถามเสร็จแล้วทำไง ถามเสร็จแล้วก็ลบ สิเอา9มาลบ8 9ลบ8เหลือ1ครับ อ้าวลบเสร็จแล้วทำไงต่อไป ชักตัวที่อยู่ติดกันชักลงมา จาก4 ชัก4ชักเสร็จแล้วก็วกกลับไปทำอะไร ไปถามไง ถามว่าไง4คูณอะไรได้14 4คูณอะไรได้14 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16มีไหม4คูณอะไร14ไม่มี แต่เมื่อกี้เอ๊ะครูมนตรีบอกว่า ให้เอาตัวที่คูณแล้วใกล้เคียงแต่ห้ามเกินตัวที่เราถามนะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้อะไรมันมีอยู่2ตัว4 3 12กับ4 4 10 16ได้ไหม16ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คูณได้แค่4คูณ3เป็นเท่าไหร่12พอถามแล้วอะไร ถามแล้วก็ลบเนี่ยวนอยู่แค่นี้3ขั้นตอนนี้ ลบออกมา4ลบ2เหลือ2 1ลบ1เหลือ0ลบเสร็จทำยังไง ก็ชักจนกว่าไม่มีตัวที่เราให้ชัก ชักลงมา ชักเสร็จก็วกกลับไปทำไมไปถามใหม่ ไปถามใหม่4คูณอะไรนะได้24เราก็ต้องสูณให้4 4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28เกินมีไหม24มีสิ4คูณอะไร4 6 24ถามเสร็จแล้วก็มาทำไม ลบครับ ลบสิ4ลบ4เหลือ0 2ลบ2เหลือ0พอลบเสร็จมันให้เราชักใช่ไหม แต่มันมีตัวให้เราชักอีกไหมครับ มันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีตัวที่มันชักแล้วก็พออยู่แค่นี้ เห็นไหม เศษเป็นศูนย์แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการหารแบบลงตัว เป็นการหารแบบลงตัว เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคืออะไร คำตอบของเราคืออะไรครับ ก็คือผลหารตรงนี้ก็คืออะไร นี่ไงเอาตรงนี้มาตอบ เท่าไหร่ครับ236 230เอ๊ะ แล้วมันถูกไหมล่ะ ถูกไหมวิธีการง่ายๆเราก็ทำไง ตรวจคำตอบดูซิ ตอนป.3 จำได้ไหมขั้นตอนการตรวจคำตอบ การตรวจคำตอบก็คืออะไร ให้เอาอะไรครับ ให้เอาผลลัพธ์ ผลลัพธ์ไปทำอะไรครับ ผลลัพธ์ไปคูณกับตัวหาร แล้วไปทำไมบวกกับเศษครับ ซึ่ง เอาผลลัพธ์ไปคูณตัวหารเสร็จแล้วค่อยมาบวกกับเศษแล้วมันจะต้องเท่ากับอะไรเอ่ยครูเขียนไม่พอนะครูเขียนตรงนี้นะ ต้องเท่ากับ ตัวตั้ง นะ เอาผลลัพธ์ก็คือตรงนี้ ที่เราหารก็คือผลหารนั่นแหละ ผลหารไปคูณกับตัวหาร ก็คือคูณกับ4คูณสิอันนี้ทดนะครูมนตรีทดนะ ถ้ามันคูณเอาลองคูณดู236ก็คือผลลัพธ์ไปคูณกับอะไร คูณกับตัวหารตัวหารคือเท่าไหร่4 4คูณ6 4คูณ6 4 6 24ใส่4ทด2 4คูณ3 4 3 12บวกอีก2เป็น14ใส่4ทด1ต่อไปเอา4ไปคูณ2 4คูณ2เป็น4 2 8 8บวก1เป็นเท่าไหร่9นี่9เท่าไหร่ลูก944จำนะเดี๋ยวคุณจะลบก่อนแป๊บนึง944นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช่ไหมผลลัพธ์คูณตัวหารเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ ได้944บวกกับเศษเท่าไหร่เมื่อกี้ เศษของเราเป็นเท่าไหร่ เศษของเราเป็น0บวกเสร็จแล้วเพราะฉะนั้น944บวก0นะเท่าไหร่ ได้944มันเท่ากับ ตัวตั้งพอดีไหม เท่าไหมครับ เท่าพอดีเลยเพราะฉะนั้นผลหารตรงนี้ของเรากระบวนการตรงนี้เราทำถูกไหม ถูกครับผมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ236โอเคไหมตัวอย่างที่1ผ่านไหมครับ ผ่านนะจดไม่ทันเดี๋ยวหนูค่อยสต็อป วิดีโอแล้วค่อยจดโอเคไหมครับอันนี้ดูคุณครูไปก่อนดูตัวอย่างที่2ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยกดจดก็ได้ ต่อไปไปดูที่2ไปดูตัวอย่างที่2อย่างที่2ก็เป็นการหารแบบลงตัวเหมือนกัน หารแล้ว มีเศษไหม ไม่มีเศษครับหารถ้าหารลงตัวเศษจะเป็น0งั้นมาดูข้อ2 1725หารด้วย5หารด้วย5 1725หารด้วย5เท่ากับเท่าไหร่ มาดูสิวิธีทำ วิธีทำเขียนดีๆนะคุณครูเอาไม้บรรทัดขีดไม่ได้ต้องเอาไม้บรรทัดขีดดีๆให้คุณครูด้วย มาเครื่องหมายหาร เครื่องหมายหารยาว 1725เติมมันดีๆหารด้วยอะไร หารด้วย5เอา มาแล้วขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกอะไร ถามก่อนเลย5คูณอะไรได้1 5คูณอะไรได้1มีไหม5 1 5มันก็เกินแล้ว5คูณ1เป็น5มันก็เกิน1แล้ว เพราะฉะนั้น มีแค่ใกล้เคียงสุดก็คืออะไร5คูณ0ใช่ไหม5คูณ0เป็น0เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ตัวแรกมันเป็น0นะเฉพาะนี้นะถ้าตัวแรกมันเป็น0ถามแล้วมันเป็น0ให้เราขยับมาเลย มาถามใหม่คือถามใหม่เลย ถามว่า5คูณกับอะไรนะได้17 5คูณกับอะไรนะได้17 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5คูณ4เป็น20ได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นที่ใกล้ก็ต้องเอาเป็น5คูณอะไร5คูณ3 5 3เท่าไหร่15 5 3 15ถามเสร็จแล้วก็ทำไม ลบ ลบสิ7ลบ5 7ลบ5เหลือ2 1ลบ1เหลือ0นะต่อไป ลบเสร็จ ทำไมขั้นตอนต่อไปชักอะไรลงมาชัก2ครับ ชักเสร็จแล้วเราก็ทำไม ถามใช่ไหมครับ ถามว่าอะไร5คูณกับอะไรได้22 5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25ถ้า5คูณ5มันได้25 25มันมากกว่า22ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเอาตัวที่ใกล้เคียงที่มันไม่เกิน22เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น5คูณกับ4 5 4เท่าไหร่20ถามเสร็จแล้วว่าทำไม ลบครับ วนอยู่นี่แหละถามลบชักวนอยู่นี่แหละ3ขั้นตอน เอา2ลบ0เหลือ2 2ลบ2เหลือ0 ลบเสร็จทำไมชัก5ลงมา ถามลบชักถามลบชักวนอยู่นี่เลยลูก อ้าวพอชักเสร็จก็วกกลับไปทำอะไร ไปถามใหม่ ถามซิ5ก็คือตัวหาร5คูณอะไรได้25มีไหม มีพอดีเลย5คูณอะไร5คูณ5ได้25นะถามเสร็จแล้วก็ทำไม ลบสิครับ5ลบ5เหลือ0 2ลบ2เหลือ0อ้าวลบเสร็จมาชักต่อแต่มันมีให้ชักไหม ไม่มีอ้าวพอมันไม่มีให้ชักแล้วเนาะขีดเส้นใต้2เส้น แสดงว่า เสร็จแล้ว ทีนี้มาดูตอบอะไร ยังไม่ตอบก็ได้ทำไงตรวจคำ ตอบดูก่อนตรวจสอบคำตอบดูก่อน ตรวจคำตอบดูก่อนตรวจยังไงครับให้เอา ผลลัพธ์ในที่นี้คือเท่าไหร่คำตอบของเราที่เราหารได้ ก็คือ345เอาไปคูณกับอะไรเมื่อกี้คูณกับตัวหารตัวหารคืออะไร ตัวหารคือ5วงเล็บปิดซะ แล้วไปบวกกับอะไรลูก บวกกับเศษเต็มในที่นี้ของเรามันลงตัวไหมมันก็ลงตัวมันก็ต้องเป็น0มันต้องเท่ากับเท่าไหร่ มันต้องเท่ากับ 1,725 ใช่ไหมเพราะว่ามันต้องเท่ากับตัวตั้ง ทีนี้เราลองมาทดดูนะ คุณมนตรีทดข้างนอกนะนี่ทดนะ345คูณ5นี่ครูทดใส่กระดาษทดนะลูกเอามาดู5คูณ5 5 5 25ใส่5ทด2 5ไปคูณ4 5 4 20นะ5คูณ4เป็น20 20บวก2เป็น22ใส่2ทด2ต่อไปเอา5ไปคูณ3 5 3 15 15บวก2ก็เป็นเท่าไหร่17ตรงนี้ได้เท่าไหร่1,725 1,000ตรงนี้ได้1,725บวกกับอะไร บวกกับเศษเท่าไหร่0 1,725บวก0ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่เหมือนกัน อ๋อ เท่ากันไหม 1,725ฝั่งนี้นะฝั่งซีกนี้ของเครื่องหมายเท่ากับมันก็เท่ากับ เท่ากันเลยไหม มันเท่ากันเลยแบบนี้ มันเท่ากันเลยแบบนี้แสดงว่าผลหารตรงนี้เราทำเป็นไง ถูกไหมครับ ถูกอ้าว300 4 15โอเคไหมลูก โอเคไหมครับ เดี๋ยวไปค่อย stop วิดีโอแล้ว เอานะ มันเท่ากันเลยถ้าเราทำปุ๊บผลลัพธ์ ตรวจสอบคำตอบดูแล้ว นะ เอาผลลัพธ์ไปคูณตัวหารเสร็จแล้วมาบวกเศษแล้วมันมีค่าเท่ากับตัวตั้งแสดงว่าหนูทำถูกไหม ถูกไหมครับ ทำถูก นะ เพราะฉะนั้น วันนี้ คุณครูมนตรี มาทบทวนให้กับพวกเราก็คือการหาร แบบ ง่ายๆก่อนที่มีตัวหารแค่หลักเดียวและเป็นการหารแบบเป็นไงด้วย ลงตัวด้วยครับ เป็นการหารแบบลงตัวก็คือแบบไม่เหลือเศษซึ่งสมัยตอนเราอยู่ป.3 ตัวเลขมันก็จะประมาณนี้แต่ตอนนี้เราขึ้นมาป.4 แล้วนะตัวเลขนะก็จะมีค่ามากกว่านี้ เราค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับเพราะฉะนั้น เขียนไม่ทันจดไม่ทันให้เรียน stop วิดีโอคุณครูมนตรีก่อนแล้วค่อย จด คุณครูมนตรีมีการบ้านฝากหลังจากที่นักเรียน ชม วิดีโอเสร็จแล้วนะครับวันนี้คุณครูมนตรี มาทบทวนกับพวกเราเพียงเท่านี้ เดี๋ยวการบ้านมี หลังจากชมวิดีโอนะ วันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ